มื้อนี้มาตัดกล้วยหอมทองกับพ่อใหญ่ชัยกับน้องธันวาจ้ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเฮาเช้าวันอาทิตย์จ้ะ บ่ได้ไปโรงเรียนเข้าสวนนำลุงจ้ะ สูงขึ้นหลายใหญ่ขึ้นหลายแล้วน้องธันวาซอยงานลุงได้สบายสบายแล้วจ้ะ กล้วยสุกคาเครือพี่น้อง ให้แก่จัดจั่งซี้จั่งค่อยตัดจ้ะ กล้วยหอมทอง ตัดกะไปบ่มขายห้อยขายอยู่หน้าบ้านเจ้าของพี่น้อง เพราะว่าเราเป็นร้านค้า ออกเครือมาใหม่ก็มีจ้ะ ช่วงนี้ก็ขายน้ำอ้อยไปนำจ้ะพี่น้อง กล้วยก็มีขายอยู่ตลอดจ้ะ กล้วยน้ำว้าแหน่ กล้วยหอมทองแหน่จ้ะ ตัดอีกเครือหนึ่งพี่น้อง สุกคาเครือสองเครือ พอได้จับนั่นจับนี่ซอยลุงจ้ะน้องธันวาน่ารัก น้ำอ้อยก็พอได้ขายเรื่อยๆพี่น้อง เอามาคั้นขายเรื่อยๆจ้ะ เริ่มขายก็ตอบรับดีอยู่จ้ะลูกค้า ก็ถือว่าไคแหน่อยู่จ้ะ ขายขวดละ10 บาทจ้ะพี่น้อง มีกล้วยมีอ้อยขาย อากาศร้อนคักจ้ะ น้องเต้ก็เฮ็ดเห็ดก็พอได้เก็บขายซุมื้อคือกันจ้ะพี่น้อง ต้องเฮ็ดหลายๆอย่างจ้ะ อยู่บ้านนอกเราก็ได้ ได้ตื่มกันอย่างละเล็กละน้อย พี่ชายเพิ่นคอมเมนต์มาขยันแท้เพิ่นว่าเนาะเฮ็ดทุกอย่างเลยพี่น้องเราก็คอมเมนต์มาหลาย อยากเฮ็ดให้มันรู้จ้ะพี่น้อง ไปถ่ายแต่คลิปเพิ่นก็มันก็บ่ส่ำเราลงมือเฮ็ดเอง เพราะว่าครอบครัวเรามักในอาชีพเกษตรนะจ้ะ ต้องทดลองเรียนรู้เองให้มันประสบความสำเร็จ มันยั่งยืนจ้ะพี่น้องเฮ็ดอาชีพเกษตรเรานี่ เฮ็ดได้กินนำ เพราะว่ามันเป็นอาหารได้กินนำขายนำจ้ะ กล้วยก็ขายนำกินนำแล้วก็ทำบุญนำจ้ะพี่น้อง ใส่บาตรพระยามมื้อเช้า มื้อนี้ได้สองเครือจ้ะ ขาย ก็โพสต์ลงเฟซขายพี่น้อง หวีละ 40 บาทจ้ะ หวีใหญ่ๆ ก็ 50 ใหญ่ก็ใหญ่แฮงอีหลีเด้ อันหวีกล้วยพ่อใหญ่ไชจ้ะ ตัวนี้สุกเหลืองอยู่นี่หวีละ 40 บาทจ้ะพี่น้อง 30 40 50 จ้ะ หน่วยใหญ่สมบูรณ์ดีเต็มดีจ้ะ เพิ่นพอน้ำพี่น้อง ได้น้ำจากเฮาถ่ายน้ำกบน้ำปลานี่ล่ะ ก็เลยหน่วยสมบูรณ์ดี เพราะว่ากล้วยหอมทองนี่มักน้ำจ้ะ บ่มไว้จัก 3 มื้อพี่น้อง ห้อยไว้ กะสุกเหลืองดีงามแนวนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวก็ได้ขาย มีกิจกรรมเฮ็ดตลอดจ้ะ สำหรับเฮ็ดเกษตรพี่น้อง ได้บ่หลาย แต่ว่าก็ได้ตลอดเรื่อยๆ จ้ะ ได้กินนำ สำคัญเฮาได้กินนำนี่ล่ะ จ้า น้ำอ้อยสดของเฮาก็คั้นขาย มีขายทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ขวดละ 10 บาท 10 บาทจ้ะ ราคาบ้านๆ เฮาจ้ะ บรรจุขวดป่องอ้อยงามๆ ก็ถือว่าขายดีอยู่จ้ะ น้ำอ้อยเฮาก็คั้นใหม่ๆ จ้ะ ได้ขายทุกมื้อจ้ะพี่น้อง ขายดีอยู่จ้ะ อันน้ำอ้อยนี่ถือว่าขายง่ายอยู่ อันนักเรียนน้อยๆ เพิ่นก็ฮู้กินจ้ะพี่น้อง มีลูกค้าทุกอิหยังล่ะ ทุกระดับเนาะ <laughs> ตั้งแต่เด็กเล็กพี้ละ ฮอดผู้ใหญ่ ฮอดผู้เฒ่า เพิ่นกินได้ทุกคนจ้ะ กะถ้าแม่ค้ามารับ กะส่งให้เพิ่น 13 ขวด 100 จ้ะพี่น้อง ให้เพิ่นได้กำไรนำ หกขวด 50 บาทจ้ะ แล้วกะเฮาขายเองนี่ขวดละ 10 บาทพี่น้อง หวานหอมชื่นใจจ้ะ แช่ตู้ ชั้นเทิงก็มีจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ น้องเต้กับน้าต้น เพิ่นกำลังไปติดป้ายให้จ้ะ ลองคั้นเบิ่งใส่ตู้แช่ไว้พี่น้อง บ่ทันได้ขึ้นป้าย แต่ว่าลงเฟซลูกค้าก็ฮู้อยู่จ้ะ ก็มาซื้อเรื่อยๆ นี่ 50 บาทจ้ะหวีนี่ เดี๋ยวชั่งกิโลเบิ่งก่อน นี่จ้ะ อุ้ย หนักพี่น้อง 3 กิโล ถ้าส่งแม่ค้าก็กิโลละ 15 บาทจ้ะ กล้วยหอมทอง ก็สิได้อยู่ 45 บาท เฮาขายเองก็ขาย 50 บาทละพี่น้อง ราคาบ้านๆ เฮาจ้ะ อันนี้ 50 อันนี้ 50 ตัวนี้ 40 40 40 จ้ะ หวีน้อยนี่ 30 ก็เอาเลย ตัวนี้ 50 ตัวนี้ 30 ขายเอง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า